สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นสงครามที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และสิ้นสุดลงเมื่อเดือนพฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สงครามครั้งนี้เป็นสงครามที่เกิดจากความขัดแย้งของประเทศในทวีปยุโรป และลุกลามไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกมากกว่า สามสิบ ประเทศ สร้างความเสียหายให้แก่มนุษยชาติอย่างรุนแรง เราเรียกสงครามโลกครั้งนี้อีกชื่อหนึ่งว่า มหาสงคราม สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีอยู่หลายประการด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง การเกิดขึ้นของลัทธิชาตินิยม การเกิดขึ้นของลัทธิชาตินิยม เกิดขึ้นภายหลังหลังจากมีสงครามฝรั่งเศสรัสเซีย ระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเกิดจากการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองระหว่างฝรั่งเศสกับรัสเซีย ผลของสงครามก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในทวีปยุโรปฝรั่งเศสซึ่งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามต้องยอมเสียแคว้นอัลซัสลอเรนให้แก่เยอรมัน ทำให้เยอรมนีสามารถรวมตัวกันและสถาปนาเป็นจักรวรรดิเยอรมัน เป็นมหาอำนาจที่สำคัญในยุโรปในขณะนั้น ขณะเดียวกันก็ทำให้การปกครองในระบบจักรวรรดิฝรั่งเศสต้องสิ้นสุดลง และเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐ รวมทั้งยังส่งผลให้อิตาลีรวมชาติได้สำเร็จทำให้เกิดลัทธิชาตินิยมในฝรั่งเศส เยอรมัน และอิตาลี สอง การแข่งขันการแสวงหาอาณานิคม ในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ยุโรปประสบความสำเร็จในการพัฒนาอุตสาหกรรมและการค้าแบบเสรีได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มหาอำนาจตะวันตกจึงแสวงหาอาณานิคมในแอฟริกาและเอเชียเพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบที่จะนำมาป้อนโรงงานอุตสาหกรรม โดยใช้กองกำลังทหารเข้ายึดครองดินแดนที่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ จึงเป็นเหตุให้เกิดสงครามหลายครั้งเพื่อแย่งชิงดินแดนในสองทวีปดังกล่าว โดยดินแดนในแอฟริกาใต้ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี อิตาลี เบลเยียม และโปรตุเกส ส่วนดินแดนในทวีปเอเชีย อังกฤษครอบครองอินเดีย พม่า มาลายู บอร์เนียว ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ส่วนฝรั่งเศสได้ครอบครองลาว เขมร ยวน รวมเป็นอินโดจีนฝรั่งเศส ส่วนในตะวันออกกลางเป็นดินแดนแข่งขันอิทธิพลระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย และตุรกี ความขัดแย้งดังกล่าวนำไปสู่การสะสมกองกำลังทหาร กำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ และมีความหวาดระแวงต่อกันมากขึ้น สาม ความขัดแย้งระหว่างชาติมหาอำนาจต่างๆในยุโรป ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า มหาอำนาจในยุโรปมีความขัดแย้งกันหลายฝ่าย เช่น ความขัดแย้งระหว่างฝรั่งเศสกับปรัสเซีย โดยฝรั่งเศสมีความขัดแย้งกับปรัสเซีย ซึ่งเป็นผู้นำกองทัพเยอรมนีที่พยายามจะรวมชาติให้สำเร็จ ฝรั่งเศสพยายามกีดกันไม่ให้เยอรมนีรวมชาติ เพราะเกรงว่าจะเป็นภัยต่อฝรั่งเศส จนต้องทำสงครามฝรั่งเศสปรัสเซีย ผลคือฝรั่งเศสพ่ายแพ้และต้องทำสัญญาสงบศึก ต่อมารัฐบาลฝรั่งเศสได้ทำสัญญาแฟรงก์เฟิร์ต ต้องสูญเสียดินแดนอัลซัสลอเรนที่อุดมด้วยแร่เหล็กและต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามเป็นจำนวนมาก ต่อมาคือความขัดแย้งระหว่างออสเตรียฮังการีกับรัสเซีย โดยในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า พื้นที่บริเวณยุโรปตะวันออก และพื้นที่บริเวณคาบสมุทรบอลข่าน ได้อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมัน ต่อมาได้มีจักรวรรดิทางตอนเหนือ ซึ่งก็คือออสเตรียฮังการี ได้มีความเข้มแข็งขึ้นมา และได้มีการขยายอิทธิพลลงมาทางตอนใต้ และค่อยๆใช้อิทธิพลของพวกเขาเข้าสู่พื้นที่ของจักรวรรดิออตโตมันในทางเหนือ จนพื้นที่ของสโลวีเนีย โครเอเชีย บอสเนียเฮเซโกวีนา ก็ตกอยู่ภายใต้การครอบครองของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีในที่สุด ต่อมาจึงมีการรวมตัวกันของกลุ่มสลาฟทางตอนใต้เพื่อต่อต้านอำนาจของจักรวรรดิออสเตรียฮังการี โดยใช้ชื่อกลุ่มว่าสมาพันธ์สลาฟตอนใต้ ซึ่งมีความหมายถึงกลุ่มรัฐสโลวีเนีย โครเอเชีย เซอร์เบีย บอสเนียเฮเซโกวีนา มอนเตเนโกร รวมถึงประเทศอื่นเช่น โรมาเนีย บัลแกเรีย โคโซโว โดยบางส่วนของรัฐเหล่านี้เป็นรัฐบริวารของจักรวรรดิออสเตรียฮังการี และบางส่วนก็เป็นรัฐบริวารของจักรวรรดิออตโตมัน แต่สำหรับเซอร์เบียเป็นรัฐเดียวที่ในขณะนั้นเป็นรัฐอิสระ และในขณะนั้นเองรัสเซียได้มีการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เรียกว่าอุดมการณ์รวมกลุ่มสลาฟทำให้ชนชาติสลาฟในคาบสมุทรบอลข่านต่างก็หวังให้รัสเซียช่วยให้ตัวเองได้ตั้งรัฐอิสระและปกครองตนเองหลุดพ้นจากการครอบครองของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีและจักรวรรดิออตโตมัน และนโยบายต่างประเทศดังกล่าวก็ได้กลายเป็นชนวนเหตุที่สร้างความร้าวฉานระหว่างรัสเซียกับออสเตรียฮังการี สี่ มหาอำนาจในยุโรปแตกแยกเป็นสองฝ่าย โดยความขัดแย้งทั้งทางด้านการแสวงหาอาณานิคม ความขัดแย้งทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ทำให้ชาติมหาอำนาจแสวงหาพันธมิตรไว้เป็นพวก โดยในขณะนั้นได้มีการแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่งคือกลุ่มประเทศสนธิสัญญาพันธไมตรีไตรภาคี หรือกลุ่มมหาอำนาจกลาง ซึ่งประกอบไปด้วยเยอรมนี ออสเตรียฮังการี และอิตาลี กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มประเทศตามข้อตกลงไตรภาคี หรือฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร ซึ่งประกอบไปด้วย ฝรั่งเศส รัสเซีย และอังกฤษ โดยการรวมกลุ่มของมหาอำนาจในยุโรป เริ่มต้นขึ้นเมื่อเยอรมนีกับออสเตรียฮังการีได้ลงนามในสนธิสัญญาพันธไมตรีทวิภาคี เพราะในขณะนั้นเยอรมนีต้องการหาพันธมิตรหากเกิดสงครามกับฝรั่งเศสหรือรัสเซีย ประกอบกับในขณะนั้นออสเตรียฮังการีได้มีความขัดแย้งกับรัสเซีย โดยทั้งคู่สัญญาว่าจะช่วยเหลือกันถ้าหากถูกรัสเซียโจมตี และต่อมาสัญญาฉบับนี้ได้ขยายเป็นสนธิสัญญาพันธไมตรีไตรภาคี โดยรวมเอาอิตาลีเข้ามาด้วย เพราะอิตาลีเกรงว่าจะถูกฝรั่งเศสโจมตี กลุ่มพันธมิตรนี้ถูกเรียกว่ามหาอำนาจกลาง เพราะทั้งเยอรมนีและออสเตรียฮังการีตั้งอยู่ตอนกลางของทวีปยุโรป อีกฝ่ายหนึ่งคือกลุ่มประเทศความตกลงไตรภาคี หรือฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร โดยรัสเซียกับฝรั่งเศสได้ลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยความร่วมมือทางทหาร เพราะรัสเซียกำลังแข่งอำนาจกับออสเตรียฮังการี และหวั่นเกรงว่าเยอรมนีจะเข้าข้างออสเตรียฮังการี โดยสัญญานี้มีข้อตกลงที่จะให้ความช่วยเหลือทางทหารต่อกัน ในกรณีที่ถูกเยอรมนีและพันธมิตรโจมตี ทางด้านอังกฤษตลอดคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า อังกฤษดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่ข้องเกี่ยวกับระบบพันธไมตรีของประเทศมหาอำนาจ แต่ภายหลังสงครามบัว อังกฤษถูกประณามจากประเทศมหาอำนาจ รวมทั้งไม่พอใจการเสริมกองกำลังกองทัพ และการขยายแสนยานุภาพทางทะเลของเยอรมนี ในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ อังกฤษจึงดำเนินนโยบายแสวงหาพันธมิตร โดยทำความตกลงฉันมิตรกับฝรั่งเศส ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และทำข้อตกลงระหว่างอังกฤษรัสเซียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด และต่อมากลายเป็นข้อตกลงไตรภาคี ระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซีย เพื่อแก้ไขปัญหากรณีพิพาทในเรื่องอาณานิคม และการแย่งผลประโยชน์ระหว่างกัน กลุ่มพันธมิตรนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ชนวนของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โดยอาร์คดุกฟรานซิส เฟอร์ดินานด์ รัชทายาทของออสเตรียฮังการี พร้อมเจ้าหญิงโซฟี พระชายา เสด็จประพาสเมืองซาราเยโว นครหลวงของบอสเนีย ได้ถูกนายกัฟริโล ปรินซิฟ นักศึกษาชาวเซอร์เบีย ลอบปลงพระชนม์เพื่อแก้แค้นที่จักรวรรดิออสเตรียฮังการี เขายึดครองบอสเนียเฮเซโกวีนา และขัดขวางการรวมตัวของชาวสลาฟกับเซอร์เบีย ออสเตรียฮังการีจึงใช้เหตุการณ์การลอบปลงพระชนม์ดังกล่าว อ้างว่าเป็นสาเหตุเพื่อลงโทษเซอร์เบีย ซึ่งถูกสงสัยว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ จึงยื่นคำขาดให้เซอร์เบียรับผิดชอบ เมื่อเซอร์เบียปฏิเสธ ออสเตรียฮังการีจึงประกาศสงครามกับเซอร์เบีย เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และบุกโจมตีเซอร์เบียทันที เพราะเห็นว่าเซอร์เบียคอยปลุกปั่นและสนับสนุนชาวสลาฟให้แข็งข้อต่อการปกครองของออสเตรียฮังการี รัสเซียในฐานะผู้พิทักษ์ชาวสลาฟระดมพลเพื่อช่วยเหลือเซอร์เบียทำสงครามกับออสเตรียฮังการี ซึ่งขณะนั้นออสเตรียฮังการีเป็นพันธมิตรอยู่กับเยอรมนี เยอรมนีจึงประกาศสงครามกับรัสเซียเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และประกาศสงครามกับฝรั่งเศสเมื่อวันที่สามสิงหาคมปีเดียวกัน เนื่องจากฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะวางตนเป็นกลาง เพราะเป็นประเทศพันธมิตรกับรัสเซีย และเยอรมนีก็ได้ส่งกองทัพบุกเบลเยียม ซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับการประกันความเป็นกลางทันที เพื่อบุกฝรั่งเศสตามแผนชไลเฟิน ซึ่งเป็นแผนการรบของเยอรมนีด้วยวิธีรบรุกอย่างรวดเร็ว เพื่อพิชิตฝรั่งเศส รัสเซีย และอังกฤษตามลำดับ อังกฤษจึงประกาศสงครามต่อเยอรมนีในวันที่ สี่ สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ สงครามระหว่างออสเตรียฮังการีกับเซอร์เบียจึงได้ขยายตัวเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้มีการขยายออกเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร มีอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย เซอร์เบีย เบลเยียม รวมทั้งอิตาลีที่เปลี่ยนใจเข้าร่วมกับฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร เพราะต้องการที่จะผนวกดินแดนของออสเตรียฮังการีที่มีชาวอิตาลีอยู่จำนวนมาก รวมทั้งญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาที่เมื่อเริ่มสงครามได้ประกาศนโยบายต่างประเทศแบบเป็นกลาง จนกระทั่งเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด จึงเข้าข้างฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร และอีกฝ่ายคือฝ่ายมหาอำนาจกลางที่มีเยอรมนี ออสเตรียฮังการี ตุรกี และบัลแกเรีย การรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีการรบทั้งทางอากาศ ทางบก และทางเรือ ประเทศคู่สงครามต่างประดิษฐ์อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆที่มีอำนาจการทำลายสูงมาใช้ เช่น เยอรมนีเป็นชาติแรกที่ประดิษฐ์เรือดำน้ำที่เรียกว่าเรืออู ซึ่งเป็นกองเรือซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสุดในบทบาทการปิดล้อมทางทะเลต่อการขนส่งสินค้าทางเรือของข้าศึกเป็นต้น ในช่วงปลายสงคราม เยอรมนีเริ่มพ่ายแพ้ในการรบ ทหารและประชาชนชาวเยอรมันได้ก่อการปฏิวัติขึ้น พระเจ้าไกเซอร์วิลเลียมที่สอง กษัตริย์เยอรมัน ทรงสละราชสมบัติและเสด็จไปประทับที่เนเธอร์แลนด์ จักรวรรดิเยอรมนีล่มสลายลงและเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ผู้นำรัฐบาลชุดใหม่จึงขอสงบศึกกับฝ่ายสัมพันธมิตร และลงนามในสัญญาสงบศึก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงยุติลงเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ผลของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้านชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมหาศาล มีทหารเสียชีวิตประมาณ สิบสาม ล้านคน บาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ ล้านคน ภายหลังสงคราม ประชาชนในยุโรปต้องเผชิญกับโรคระบาด ความอดอยาก เศรษฐกิจที่ตกต่ำลง อุตสาหกรรมและการค้าถูกทำลาย และผลของสงครามโลกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านมหาอำนาจในยุโรป จักรวรรดิออสเตรียฮังการีและจักรวรรดิออตโตมันได้ล่มสลายลง ดินแดนส่วนใหญ่ถูกแบ่งแยกให้ประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร ส่วนประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรแม้จะชนะสงครามก็อ่อนแอลงและเสียหายอย่างหนักในระหว่างสงคราม ทำให้เกิดประเทศมหาอำนาจใหม่ๆเกิดขึ้น เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีบทบาทเพิ่มขึ้นในการเมืองโลก และประเทศญี่ปุ่นได้กลายเป็นประเทศมหาอำนาจในเอเชียและได้ครอบครองอาณานิคมต่างๆของเยอรมันในเอเชีย นอกจากนั้นยังก่อให้เกิดประเทศใหม่ๆ โดยดินแดนของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีได้แบ่งแยกออกเป็นประเทศออสเตรียและประเทศฮังการี และบางส่วนรวมเป็นประเทศใหม่ได้แก่ประเทศเชสโกสโลวาเกีย และยูโกสลาเวีย ส่วนจักรวรรดิรัสเซียได้แยกเป็นประเทศเอกราชได้แก่ ประเทศฟินแลนด์ เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย และการล่มสลายของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีและการเกิดขึ้นของประเทศใหม่ๆภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการปกครองในประเทศต่างๆ เช่น ออสเตรียได้เปลี่ยนการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐ ส่วนเยอรมนีได้เปลี่ยนการปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐเช่นกัน สำหรับรัสเซียได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบระบอบสังคมนิยม โดยเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต หรือสหภาพโซเวียต เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบเจ็ด เนื่องจากการทำสงครามมาอย่างยาวนานทำให้เกิดภาวะขาดแคลนและรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ประกอบกับการพ่ายแพ้ในการรบอยู่ตลอดเวลาชาวรัสเซียจึงก่อการปฏิวัติขึ้นก่อนสงครามโลกยุติลงกล่าวได้ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดรัฐสังคมนิยมคอมมิวนิสต์แห่งแรกของโลกและภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งประเทศต่างๆต่างก็ตระหนักถึงความหายนะของสงครามและพยายามที่จะหาทางไม่ให้เกิดสงครามขึ้นอีก ผู้นำแต่ละประเทศต่างต้องการเจรจาทำสัญญาสันติภาพโดยจัดตั้งองค์การระหว่างประเทศที่เรียกว่าสันนิบาตชาติขึ้น และผลของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้ประเทศผู้แพ้สงครามต้องถูกลงโทษด้วยการเสียดินแดนสูญเสียแหล่งทรัพยากรและต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามอย่างหนักเหตุนี้เองจึงสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมและจากกรณีดังกล่าวก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองในเวลาต่อมา